อันนี้เป็นตัวที่2นะครับ ก็อันนี้จะเป็นรีโมทแบบมีสายนะครับ นี่ ดึงเข้านะครับ ตัวนี้ปล่อยออก
พันเดี๋ยวพัน สลิงพัน
ก็ ซ้ายขวานะครับ รีโมทแบบมีสายก็ใช้งานได้ปกตินะครับ
เอาไหม ทีนี้ โอเค
เช็คสินค้านี่เป็นมอเตอร์ตัวที่3นะครับ ก็ อาจจะลองแบบ รีโมทไร้สายนะครับ ก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อไปก็จะเป็น ตัวเลื่อนซ้ายขวานะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อไปจะเป็นรีโมทมีสายนะครับ ใช้สินค้าเรียบร้อยนะครับ สินค้าใช้งานได้ปกติทั้ง3ตัวนะครับ